สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ต้อนรับนะคะวันพุธที่ 17 นะคะ 17 เดือนพฤศจิกายนนะคะ เมื่อวานเป็นไงคะ หวย <laughs> ถูกหวยกันบ้างไหม วันนี้เราก็ยินดีมากๆเลยนะคะ เราจะพามารู้จักฝรั่งสายพันธุ์หลากหลายสายพันธุ์มาดูว่ามันมีฝรั่งพันธุ์อะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยที่เรานำเสนอก็คือกิมจูเนื้อแดงนะคะ เบอร์1นี่ค่ะมีอยู่2ต้นนี่ลักษณะใบเขาก็จะเป็นอย่างนี้ เขาแตกหน่อออกมาแล้วนะคะ มีกิ่งออกมาแล้วนี่ค่ะ นี่กำลังแตกหน่ออีกเยอะเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นหงเป่าสือนะคะ ฝรั่งนี้จะเป็นเนื้อสีแดงนี่ค่ะ ออกดอกแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่กิ่งก้านออกเยอะแยะมากมายนะคะ หงเป่าสือนี่ใบเขาจะเป็นกลมใหญ่ๆ เป็นใบกลมๆใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้แบบโอ้โหลุ้นมาก รอดหรือไม่รอดสุดท้าย นางแสดงฝีมือให้เราได้เห็นแล้วเย้นี่ไงแตกหน่อมาแล้วนะคะ โล่งแล้วหายใจโล่งแล้วนางไม่ตายแล้ว นะคะ อันนี้ก็หงเป่าสือเนาะ นะต่อไปตัวนี้ดังมากค่ะ ดังแล้วก็แพงที่สุดในบรรดา นางงามทั้งหลายเนี่ย นางหงอะไรนะ เฟิร์นหงมี่เนี่ยนางจะแพงมากกว่าใคร นี่ลักษณะใบของนางก็จะเป็นเรียวนางหุ่นสวยไง <laughs> นางหุ่นสวยดูใบนางเลยนางหุ่นสวยนางก็จะเลยราคาเลยสูงหน่อย ตัวนี้มาแบบคิดว่าสวยที่สุดแต่ไม่มีหน่อเลยค่ะทุกคนยังไม่แตกหน่อ แต่นางคนนี้นะคะ มาแบบสวดทรงองค์เอวนะ แทบจะไม่รอดนะคะ เหนื่อยเพลียหมดเรี่ยวหมดแรงมานะคะ มาอนุบาลนางแบบลุ้น 50-50 สุดท้ายนางแตกหน่อ ดูนางแตกหน่อมาให้ชมแล้วนี่นางมีหน่อให้ชมแล้วนะ พร้อมที่จะแตกกิ่งก้านเห็นไหม นะ ไม่สมบูรณ์นะ แบบลุ้นมาก แต่กลับ มีลูกมีหลาน <laughs> ชม นะคะ อันนี้หวานหยาดพิรุณนะ เป็นพันธุ์ไทยๆมีอยู่ต้นเดียวนะคะ นี่ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้ นะหวานหยาดพิรุณ อันนี้เฟิร์นหงมี่เนาะ มีชื่อโอ้โหจำยากเหมือนกัน อันนี้ซุยมีซุยมี นี่ซุยมีซุยมีก็จะเป็นเนื้อขาว เราลักษณะจะคล้ายกิมจูทุกคนนี่ซุยมี เราลองซื้อมากินแล้วนะคะ กิโลละ80 บาท กิโลละ80 บาทนะคะ นะซื้อวันนั้นมา4 กิโลนะคะ4 กิโลลูกใหญ่ๆกรอบๆนะคะคล้ายๆจะคล้ายกิมจูตัวนี้นะลูกกลมขาวนะคะอันนี้ก็จะเป็นหงเป่าสือเนี่ยดูลักษณะใบค่ะ จะพยายามจำนะคะ เจ้าของ <laughs> คุณนิยมเขาดันด้นมา นี่แล้วก็จะมีดอกแล้วด้วยเห็นไหมมีดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวรอชมนะว่าถ้าลงดินไปแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็จะมาให้ดูความคืบหน้าเนาะนี่ดูภาพรวมของเขานะ น่ารักไหมแต่ละนางชื่อแบบชื่อนางมีแต่ภาษาจีนนะสั่งเป็นฝรั่งพันธุ์จากไต้หวันนะคะทุกคน นี่ค่ะ นะเดี๋ยวรอติดตามเนาะ